สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เด็กๆค่ะวันนี้นะคะ เรามาพบกันในการเรียนการสอนผ่านคลิปวิดีโอในเช้าวันศุกร์นะคะ เด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 17 เหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือสัตว์น่ารักนะคะ เราเรียนผ่านมาแล้ว 4 วันใช่ไหมคะ ในสาระการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ เรื่องสัตว์ที่ฉันรู้จักนะคะ เราเรียนผ่านมาแล้วในเช้าวันจันทร์นะคะ สาระการเรียนรู้ที่ 2 สัตว์แต่ละชนิดแตกต่างกัน เราก็เรียนผ่านมาแล้วในเช้าวันอังคารนะคะ แล้วก็อาหารและที่อยู่ของสัตว์ เราเรียนในเช้าวันพุธ ประโยชน์ของสัตว์เราเรียนในเช้าวันพฤหัสก็คือเมื่อวานนั่นเองนะคะ และเช้าวันนี้วันศุกร์นะคะ เด็กๆคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลสัตว์นะคะ เมื่อวานนะคะเราได้รู้จักประโยชน์ของสัตว์ไปแล้วใช่ไหมคะว่าสัตว์แต่ละชนิดนะคะมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ เช่น สัตว์บางชนิดนะคะนำมาประกอบอาหารได้ใช่ไหมคะแล้วก็สัตว์บางชนิดนะคะ นำมาใช้งานได้ใช่ไหมคะและวันนี้นะคะเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับ การดูแลสัตว์เลี้ยงนะคะ สำหรับสัตว์เลี้ยงของเราที่เรานำมาเลี้ยงไว้นะคะเด็กๆคะเราก็ต้องดูแลนะคะให้ข้าวให้น้ำให้อาหารและให้ที่อยู่อาศัยแก่สัตว์เลี้ยงของเรานะคะเพื่อที่จะให้สัตว์เลี้ยงของเรารู้สึกปลอดภัยนะคะ สำหรับการดูแลสัตว์เลี้ยงนะคะ ข้อที่1นะคะให้ที่อยู่อาศัย ข้อที่2ให้อาหารนะคะและเมื่อเวลาสัตว์เลี้ยงของเราไม่สบายนะคะเราก็ต้องพาสัตว์เลี้ยงของเรานะคะไปให้คุณหมอทำการรักษานะคะ ค่ะสำหรับข้อที่1นะคะให้ที่อยู่อาศัยนะคะก็อย่างเช่นถ้าเรานำน้องหมามาเลี้ยงใช่ไหมคะเราก็จะต้องสร้างบ้านให้น้องหมานะคะก็คือให้ที่อยู่อาศัยแก่น้องหมานะคะน้องหมาจะได้มีบ้านไว้พักผ่อนนะคะ ต่อมานะคะน้องแมวนะคะเด็กๆค่ะน้องแมวก็จะมีบ้านเหมือนกันใช่ไหมคะบ้านของน้องแมวหรือน้องหมานะคะก็จะเป็นบ้านหลังเล็กๆน่ารักน่ารักเลยใช่ไหมคะ ต่อมานะคะถ้าเราเลี้ยงไก่นะคะเด็กๆค่ะเราก็จะต้อง สร้างเล้าไก่นะคะเพื่อให้แม่ไก่และลูกไก่นะคะได้อยู่อาศัยนะคะ ถ้าเราเลี้ยงนกนะคะเราก็จะต้องมีกรงนะคะไว้สำหรับให้นกอยู่อาศัยนะคะเป็นบ้านของนกนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆคะเมื่อเรานำมาเลี้ยงแล้วนะคะเราก็จะต้อง ให้อาหารใช่ไหมคะ เราต้องนำอาหารมาให้สัตว์เลี้ยงของเรารับประทานนะคะเช่นนะคะ เราเลี้ยงสุนัขนะคะเราก็จะต้องนำอาหารนะคะมาให้สุนัขรับประทานนะคะ สุนัขของเราหรือน้องหมาของเรานะคะก็จะรับประทานอาหารเม็ดนะคะหรือว่ากระดูกนะคะกระดูกชิ้นเล็กๆเช่นกระดูกไก่เป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะน้องแมวก็ชอบรับประทานปลาเป็นอาหารใช่ไหมคะแล้วก็อาหารของน้องแมวนะคะก็จะเป็นอาหารเม็ดคล้ายๆกับอาหารของน้องหมานั่นเองนะคะ แม่ไก่นะคะเมื่อเราเลี้ยงแม่ไก่ไว้แล้วนะคะเราก็จะต้องให้อาหารแก่แม่ไก่นะคะแม่ไก่ชอบรับประทานข้าวเปลือกนะคะเด็กๆคะเราก็จะนำอาหารนะคะข้าวเปลือกนะคะไปไว้ให้แม่ไก่กับลูกไก่นะคะในเล้าไก่นั่นเองนะคะ นกนะคะนกชอบรับประทานหนอนเป็นอาหารนะคะหรือบางอย่างนะคะ นกที่เราเลี้ยงไว้นะคะเราก็จะต้องมีอาหารไว้สำหรับนกนะคะ ต่อมานะคะการดูแลรักษาความสะอาดนะคะก็คือการอาบน้ำชำระร่างกายให้สัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะคะเมื่อสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ สกปรกเลอะเทอะใช่ไหมคะอาจจะเล่นมอมแมมมานะคะเราก็จะต้องนำสัตว์เลี้ยงของเรานะคะไปอาบน้ำทำความสะอาดนะคะขัดขนนะคะฟอกสบู่นะคะสำหรับ อาบน้ำครีมอาบน้ำสำหรับสัตว์นะคะเพื่อให้ร่างกายของสัตว์เลี้ยงของเราสะอาดแล้วก็สดชื่นนั่นเองนะคะ และต่อมานะคะ เมื่อสัตว์เลี้ยงของเราไม่สบายนะคะเด็กๆคะเราก็จะต้องนำสัตว์เลี้ยงของเราไปให้คุณหมอทำการรักษานะคะให้คุณหมอเช็คอาการว่าเอ๊ะสัตว์เลี้ยงของเรานะคะมีป่วยเป็นโรคอะไรนะคะมีอาการเป็นอย่างไรบ้างนะคะให้คุณหมอทำการรักษาเพื่อที่สัตว์เลี้ยงของเรานะคะจะได้หายจากการเจ็บป่วยนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพนะคะสำหรับการที่เราพาน้องหมาน้องแมวนะคะ ไปให้คุณหมอทำการรักษานั่นเองนะคะ ค่ะวันนี้นะคะครูมินก็มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆนะคะ animal animal แปลว่าสัตว์นะคะเด็กๆค่ะ cat C A T cat แปลว่า แมวนะคะ หรือภาษาจีนนะคะ อ่านว่าเมานะคะ D O G dog นะคะ dog แปลว่า สุนัขนะคะ หรือภาษาจีนอ่านว่าโกนะคะ ต่อมานะคะ B I R D bird นะคะ bird ก็แปลว่า นกนั่นเองนะคะคำศัพท์วันนี้นะคะก็เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเรานะคะ เกี่ยวกับการดูแลสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ ค่ะและสำหรับต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคุณค่าพระวรสารนะคะในหน่วยนี้นะคะ นั่นก็คือคุณค่าพระวรสารข้อที่ 11 นะคะ เด็กๆคะความรักนะคะ เห็นไหมคะว่าความรักนะคะเกิดได้กับทุกคนนะคะ ทุกสิ่งบนโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าจะกับคนหรือสัตว์หรือสิ่งของนะคะ ที่เรานำมาเลี้ยงเรานำมาดูแลนะคะ เราก็ต้องให้ความรักใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ คุณค่าพระวรสารข้อที่ 12 นะคะ ก็คือความเมตตานะคะ เมื่อเรานำมาเลี้ยงแล้วนะคะ เราก็ต้องมีความเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เด็กๆคะให้ข้าวให้น้ำให้อาหาร ให้ที่อยู่อาศัยนะคะ เพื่อที่สัตว์เลี้ยงของเรานะคะ จะได้รู้สึกปลอดภัยแล้วก็อบอุ่นนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ ครูมินขอจบการ อัดคลิปวิดีโอการเรียนการสอนสำหรับเช้าวันศุกร์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน ส่งภาพกิจกรรมน่ารักน่ารักมาให้คุณมินได้ชมด้วยนะคะทำการบ้านทำแบบฝึกหัดของ teacher นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งการบ้านเข้ามาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ครูมินรอชมนะคะ รอชมคลิปกิจกรรม ภาพกิจกรรม แล้วก็รอชมการบ้านที่เด็กๆทำอยู่นะคะสำหรับวันนี้ครูมินขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ